I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจเน้นหาไม่เน้นปลานะครับ แล้วก็สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ฝั่งสปปลาวด้วย มาพบกันอีกแล้ว สวัสดีครับพี่ทิม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Cool Zaa ครับ
ครับผม วันนี้พี่ทิมพามาแก้มือนะครับ หมาย
หมายเดิม
หมายเดิมอ่ะให้ท้าก่อนวันนี้กี่ตัวกี่แต้ม
วันนี้ผมตั้งเป้าไว้สามแต้ม
ไม่ก็ตั้งเป้าหน่อยเลย
ตัวผมครับตัวผมตัวผม
อ๋อโอเคปลารวมอ่ะปลารวมสองคนเรา
สองคนเราน่าจะสิบสองแต้ม
นี่โหลหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ทีมจะพาเข้าหมายนะครับ
เราหนึ่ง
หมายหมายหม่นเขาเอิญ
ไม้หมุนไม้หมุน
<laughs> หมายนี้อยู่ที่ไหนครับผมอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลเวียงคุกครับบ้านเวียงคุก
อือฮึ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราลุยวันนี้โหลหนึ่งจะถึงไหมนะครับไป่ะลุยนักผจญภัยของเราพี่ทีมนะครับสู้ๆหมุนป่าหมุนดงแต่น้อไม้วันนี้
ไป
โอ้ตัวบางไงเลยติดไหม ยังอยู่อยู่ดินี่
ตัวกูจะมาตัด
เบื้องหลังกัน <laughs> เกี่ยวหูกัน ย้ายฝั่งมาข้างล่างครับ อู้ เดี๋ยวก็ออกมา เรียบร้อยโอ้ยหลุดหามเลย <laughs> ตัวแรก โอ้ยตัวแรกหลุดเพียงได้น้องมานี่ เล็กกระเปียก <laughs> เต็มเงี้ยง ตลอด เวลากล้องดับกล้องร้อนมักได้ปลา <laughs> ปลาช่อนมาแล้วครับผม ก็ เมื่อกี้กล้องมันร้อนนะครับ ตื้ออยู่ตั้งนานกล้องมันตัดไปก่อนนะครับผมก็ ไซส์ก็เกือบโลครับผมเกือบโล งดงามนะครับผม ก็สองแต้มแล้วนะครับผมนี่ ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง โอเคครับ very good อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ทิม
โอ้เหนื่อยร้อนแดดครับวันนี้ปลาก็
นี่
ตามันก็ไม่ค่อยดีน้ำก็แดงนะครับวันนี้ กัดใกล้ๆแต่ไม่กัดเหยื่อเราครับโอ้โห
<laughs> ปลาตาบอด
ปลาตาบอด
<laughs> นี่นะครับพี่ทีมผลงานพี่ทีมวันนี้ดูครับดูเดี๋ยวคีบมาให้ดูนะครับ นักตกปลานานาชาติของเรานะครับ ก็ฝากเหยื่อหน่อยพี่ทีมช่วงที่คีบปลาฝากเหยื่อหน่อยอ่ะพูดหน่อยแล้วคอนเซปต์ว่าไง
ครับ คอนเซปต์นะครับเน้นหาไม่เน้นปลา นะครับ กบซอมบี้เกณฑ์สองนะครับวันนี้เราก็ได้
เออ
ไม่รู้จะทำเมนูไหนนะครับ
อืม
วันนี้
ลดอะไรนะลดจุดด้อย
ลดจุดด้อยเพิ่มจุดเด่น
เน้นได้
เน้นได้ปลา
นี่นะครับผม
ตัวนี้
Cool Zaa Cool Zaa ได้ตัวนี้นะครับพี่ทีมได้ตัวนี้เป็นไงครับ ตบมือพี่ทีมหน่อยครับผม
ครับ
<laughs> สุดยอดเลยนะครับผมก็ปูให้สองตัวเหมือนเดิม
ครับผมวันนี้ไม่ทำลายสถิติครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องเปลี่ยนที่ก่อน
ครับ อ่าได้ข่าวว่าสั่งเบ็ดมาแล้ว
สั่งเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับเบ็ดนี้มันเบ็ดเด็ดเบ็ดตีหน้าดินนะครับ
เนาะ
ครับมันต้องฝึกเล่นครับ
ฝึกเล่นไปก่อน นี่นะครับไซส์สวยนะครับน่าจะถึงโลไหม
พอดีนะผมว่าน่าจะโลสอง
ครับผม ไซส์โล นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใหญ่กว่าอาทิตย์ที่แล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วมันได้ตัว <laughs> ไล่เลี่ยกันแต่อันนี้ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก <laughs> เอาปูให้สองตัวก็เอาเนาะ
ครับวันนี้ก็สองตัวเท่าเดิมครับ
นะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็พี่ทีมนะครับพามาหมายเวียงคุกนะครับมาซ้ำนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลานะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของพี่ทีมด้วยชื่อช่องอะไรนะ
โอ้ยังไม่เปิดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวอาศัยช่องนี้ไปก่อนครับ
เอาเลย อ่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมและพี่ทีมขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ